ยาวๆนะผมใช้ก้นถุงขึ้นด้านป้านดึงขึ้นด้านบนนะครับ ติดลงไป ลึกๆนะครับให้ถึง จากบนลงล่างแล้วบีบน้ำออก ที่อยู่ในถุงออกให้เหลือพอหมาดๆเพื่อให้รากออกได้ดีถ้ามันแฉะเกินไปรากจะออกยาก เพราะมันแฉะมากรากก็จะไม่ออกเลยก็ได้นะครับ ก็จำเป็นต้องบีบออกให้เหลือพอหมาดๆ หลังจากนั้นถ้าใครไม่มี cable tie ก็ใช้เชือกฟางมัดได้ครับจุดบนจุดหนึ่งจุดล่างจุดหนึ่ง หรือใครมี cable tie แบบผมนี่ผมสั่งใน Shopee ก็ ร้อยเส้นก็ ไม่กี่บาทเองนะครับตกเส้นแล้วไม่ถึงบาทประมาณสามสิบสตางค์ได้ก็มันจะทำงานง่ายดึงง่าย ไปดูผลกันครับ เนี่ยอันนี้ก็คือที่ตอนไว้สองสัปดาห์ที่แล้ว ก็รากออกเพียงพอที่จะตัดไปปลูกได้ครับ ถ้าใครไม่มีเวลาปลูกตอนนี้ก็ปล่อยไว้อีก